สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ Money ออนไลน์ คลิปนี้มีแอปหาเงินออนไลน์ใหม่มาแนะนำ เป็นแอปที่เล่นเกมแล้วก็สะสมคะแนนถอนเข้า True Money Wallet แอปนี้การถอนเริ่มต้นอยู่ที่ สิบ บาท ใครอยากเล่นนะคะ ลิงก์เดี๋ยวนุชลงไว้ให้ที่คอมเมนต์ละกัน อันนี้ขออนุญาตปักหมุดไว้ให้ที่คอมเมนต์นะ การเล่นเกม มันเป็นเกมที่เอาผลไม้พวกเนี้ย เนี่ยเนี่ยเนี่ย ให้มันติดกันสามตัว นี่ คือเกมเขาเล่นสนุกนะ เพราะว่าในในระบบของเขาค่อนข้างที่จะตอบสนองไว เราสามารถเล่นได้โดยที่ไม่ติดขัดนะ เออ อันนี้นี่ เราสามารถจิ้มได้โดยที่มันไม่ติดขัด ก็ ก็ถือว่าสนุกนะคะ เกมนี้นุชเล่นแล้วก็เออ มันก็เพลินดี เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอเล่นอีกหน่อยหนึ่ง อ่า นี่การเล่นก็จะประมาณนี้ พอเราผ่านด่านเดี๋ยวเขาจะขึ้น อ่า ด่านใหม่ให้เรา อ่ะ อ่ะ ลองเล่นดูนะคะสำหรับคนที่เป็นสายเกม ส่วนการหาคะแนนเพิ่มเติมก็คือตรงนี้ นี่ ถ้าเราเห็นรูปดาวตรงนี้เราสามารถกดรับคะแนนได้ แอปนี้เป็นของค่ายเดียวกันกับ Pop Star Winner แล้วก็แอปก่อนหน้านู้นที่นุชเอามาลง ก็แอปก่อนหน้านู้นเขาจ่าย มันก็ไม่แปลกนะคะว่าถ้าตัวนี้เขาจะจ่ายเหมือนกัน ส่วนการถอนเงินก็คือตรงนี้ นี่ การถอนเงินของแอปเนี้ยถอนเริ่มต้นอยู่ที่ สิบ บาท ซึ่ง สิบ บาทเนี้ยเราจะใช้คะแนนด้วยแล้วก็ใช้เพชรด้วยอยู่ที่ สามร้อย แต่ถ้าเราถอน หนึ่งร้อย บาท สองร้อย บาท ห้าร้อย บาท แล้วก็สูงสุดก็คือ หนึ่งพัน อันนี้ไม่ต้องใช้เพชรนะคะ การหาคะแนนเพิ่มเติมก็คือตรงนี้ ที่เขาเขียนว่างาน ในหน้างานตรงนี้จะเป็นเกี่ยวกับการเช็คอินประจำวัน การทำภารกิจต่างๆ แต่อยู่ตรงนี้ ก็เป็นเกมที่เล่นง่ายเล่นสนุกมันเมนูของเขาไม่เยอะนะ เราสามารถมาดูเมนูตรงนี้ได้ แล้วก็สะสมคะแนนไป อืม แอปมาใหม่นะ อันนี้บอกก่อนว่าตัวเนี้ยมันมาใหม่ แต่มั่นใจได้ว่าเขาจ่าย เพราะว่าอย่างที่หนูบอกว่ามันเป็นของค่ายเดียวกันกับ Pop Star Winner แล้วก็ อ่า โกโนเวล หรือแอปเกม ฉะนั้นแล้วตัวนี้จ่ายจริงแน่นอนนะคะ ใครยังไม่มีใครอยากสมัคร ใครอยากเล่นก็สามารถกดได้ที่ลิงก์ที่คอมเมนต์นะ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้ละกันนะคะ ใครที่เป็นสายเกมอยากจะหาเงินฟรีๆจากการเล่นเกมก็สามารถดาวน์โหลดได้ ใครชอบก็ฝากกดติดตามช่องไว้นิดนึงนะคะ กดติดตามไว้ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เวลาลงคลิปใหม่ๆ หรือกิจกรรมใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดกัน คลิปนี้ก็หมดแล้ว แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ